ชาตรามือสูตรใหม่แก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ครับผม เดี๋ยววันนี้พี่บิ๊กพาชงทั้ง 2 แก้วเลยครับผม ใช้เฉพาะชาตรามือนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำแก้ว 16 ออนซ์กันก่อนเลยนะครับผม ใส่น้ำร้อนจัดลงไป 150 มิลลิลิตรครับ ใบชาตรามือ 2 ช้อนโต๊ะครับผม คนให้ใบชาอมน้ำ พักไว้ 1-2 นาที จากนั้นก็กรองกลับไปกลับมา 3 รอบนะครับ บีบน้ำชาออกมาให้ได้ 120 มิลลิลิตรครับผม ใส่เกลือปลายช้อนครับ น้ำตาลทรายไม่ขัดสี ครึ่งช้อนโต๊ะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะครับ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับ ตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่น 30 มิลลิลิตร นมข้นจืดของคาร์เนชั่น 30 มิลลิลิตรเช่นกันครับผม คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อน ต่อมาเรามาทำแก้ว 22 ออนซ์กันครับ ใส่น้ำร้อนจัดลงไป 175 มิลลิลิตรครับผม ใบชาตรามือ 2 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ คนให้ใบชาอมน้ำแล้วพักไว้ 1-2 นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมาชักกลับไปกลับมา 3-4 รอบได้เลยครับ บีบน้ำชาออกมา 140 มิลลิลิตรครับผม ใส่เกลือปลายช้อนครับ น้ำตาลทรายไม่ขัดสี 1 ช้อนโต๊ะครับ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย แล้วก็ใส่นมข้นหวานลงไป 40 มิลลิลิตรครับผม นมข้นจืด 40 มิลลิลิตรเช่นกันครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย เตรียมน้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์และแก้ว 22 ออนซ์มาครับผม ใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กนะครับ เทชาตรามือลงไปได้เลย แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ ใครจะโรยหน้าด้วยนมข้นจืด ฟองนม หรือครีมชีสอะไรก็ได้เช่นกันนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ชาตรามือแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ของเรานะครับ รสชาติหอมมันกลมกล่อมลงตัวมากครับทุกคน เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับผม อยากให้พี่บิ๊กแจกเมนูอะไรที่เป็นแก้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ดูด้วยนะครับ